โยซาบดีวิรุ่นเมกาดีวิรุ่นดูไบดีวิรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะกับเจ้าตัวเกมนี้นะครับท่านผู้ชมเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแต่มันเปิดมานานแล้วนะท่านผู้ชมนะก็วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับคนที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับโหลดผ่าน ลิงก์ที่ผมสอนเลยมันจะมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องผจญภัยตามเนื้อเรื่องนะครับอยู่บนซ้ายมือกับ พี วี พี นะอยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูปดาบไขว้นะท่านผู้ชมนะอืม อ่า ก็อ่า พี วี พี เนี่ยต้องใช้ ยู ยู Booster นะสำหรับพี่นี่รับเติม ยู Booster นะครับถ้าจะเติมเกมก็เติมที่เว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับคนดูอ่าคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัว X Drake หรือว่า ดี เอ็กซ์ X นั่นเองนะครับเผ่าไนโดโนซอรัสนะท่านผู้ชมนะเอออ่าสัตว์พันมายาสายโซออนนะท่านผู้ชมนะเออไนโดซอรัสก็ อ่าในภาคของวาโนคุนินะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า X Drake นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าแรมจัดเลยนะท่านผู้ชมนะเออเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเป็นเผ่าไดโนเสาร์นะที่สู้กับซันจิตอนที่ใส่ชุดสูทอะคนดูเออ เอาละมาแล้วเว้ย จอนกัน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 จอนชินตอนตึงตอนตึงเจียม มาเลยจ้า บ้าแก เอาดิ โอ้เจอกับเผ่าลูนาเลียก่อนเลยเว้ยเฮ้ยสวย สวย โอ้โหบ้าเอ้ย เออเออสวยครับ โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะสวยแทง นี่แน่ เอาเว้ยเอาเว้ย มาดิ จ้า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 สวยเรียบร้อยครับติดนี่แน่เป็นไงล่ะเผ่าลูนาเลียเหรอเออคิงเผ่าลูนาเลียเหรอแกจะถึกไปขนาดไหนนี่แน่โอ้ย ปั๊บสวย เออสวยครับงัดเลยดิโอ้โหโดนรัวๆได้อย่างนี้โดนรัวๆได้อย่างนี้เออ จ้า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 สวยทีบนี่แน่อุ้ยวืดได้ไงวะคนดูเออเออเรียบร้อย <laughs> เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้ากันดู Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวยอุ้ย โบ๊ะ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  สวยครับ จ้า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  สวยทีบอื้อ อื้อสวยโอ้บืดตลอดเลยว่ะ โดนรอคนดูรอบนี้โดนรอโหดอุ้ยอุ้ยมันสับยึกว่ะมันสับยึก ไอ้เล่นชิกกะยึก เออสวยครับชิกกะยึกชิกกะยึกเรียบร้อยอย่างงี้ ชิกกะยึกสวยอื้อสวยนี่แน่ชิกกะยึกเหรออย่าชิกกะยึกเหรอหรอ อย่าชิกกะยึกจากฉันเหรอนี่แน่เออ จ้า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  ปึ๊บปิ้วสวยครับชิกกระยึกหน่อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยบอกเลยชิกกระยึกหล่อรอแกน่ะแกน่ะได้ตายไปแล้วสวยว้าวชิกกระยึกอีกทีนึงจิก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 สวยเออเอาเว้ยเอาเว้ยนี่แหละอุ้ยโหวืดเลยคนดูนี่มันกด skill สามรัวๆเลยนะกัดจะชิกกระยึกกับพี่นะคนดูนะเมื่อกี้นี่ <laughs> มาดิมาดิไอตัวนี้ผมรู้วิธีแก้คนดูปั๊บสวยนี่แน่สวยอื้อเรียบร้อยสีบครับคนดูแตก <laughs> เอาดิเอาดิมาดิครับปิ้วสวยครับเอออื้อชิกกระยึกนี่แน่สวยโอ้อุ้ยสวยนี่ติดไปแล้วคนดูเรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะอื้ออื้อโดนไหมเนี่ยครับยามาโตะเบิ่มเบิ่มสวยโบะเบิ่มเป็นไงล่ะหัวจัดคนดูปั๊บนี่ก่อนนี่แน่โดนอีกครับชิกกระยึกชิกกระยึกอื้อโดนตองตองโบงโอ้โหเอาเรื่องจัดคนดูสวยครับลากเลยครับสวยเอออื้อนี่แน่สวยเอาดิเอาดิสวยโป๊ะโป๊ะอืออื้อเรียบร้อย <laughs> กดออกกดออกเฉยก็จะชิกกระยึกเป็นไงนะเรียบร้อยเอ้ยอย่านะอย่านะจ๊ะน้องน้องชายในเจลบอกเลยว่า X Drake เรานี่โหดอยู่นะโอ้โหเจอแกะโอ้ยไอ้นี่อันนี้ด้วยนะแต้มเยอะนะเนี่ยคนดูแต้มสูงแต้มสูงบ้าเอ้ยผมต้องระวังดีๆนะครับคนดูจ้ะสวยทุบก่อนโบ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 อื้อสวยครับสวยครับทีบเออพี่ชายในเจลสักหน่อยนี่เป็นไงนะ <laughs> มาดิมาดิอื้อสวยครับสวยนี่เนี่ยติด X Deck อีกแล้วเป็นไงนะชิกกระยึกจ้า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 ย่าเออสวยครับอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้นี้ผมกำลังจะกด skill นี่เลย skill สองนะกดไม่ทันอาจจะชิกกระยึกซะหน่อยเจอแยกเจอแยกแยกแยกอุ้ยโอ้โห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 อุ้ยมันมีเลือดแต่คนดูมันถึกนะเนี่ยไอเนี่ย skill เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะถึกนะครับคนดู skill นี้หยาปิ้วสวยครับชิกกระยึกก่อนโดนชิกกระยึกก่อนโดนหยาจิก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 จ้าโอ้โหเออสวยครับเออลำร้องก่อนลำร้องคนดูนี่แน่นี่แน่สวยเอาดิเรียบร้อย <laughs> เจอจึกกระยึกเข้าไปดิครับคนดูอย่างตรึงอย่างตรึง ย่าสวยครับจึกกระยึกเออ โอ้เฟสเฟกโป๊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 อุ้ยโอ้โหมันหลบได้พอดีเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี่ บ้าเอ้ย หือ จิ้วสวยครับเรียบร้อยอุ้ย อ่าว่าว่าได้เยอะได้เยอะนี่แน่ เฟสเฟกโอ้โห เล่นปินมันเล่นปินคนดูจังหวะมันดีจังหวะมันดี สวยครับไอซ์บลึกคือ นี่แน่สวยวู้ฮู้ อือสวยครับโอ้นี่แน่อุ้ย อุ้ยโอ้โหตีกดตีทันได้ไงอ่ะคนดู บ้าเอ้ยยามาโตของเราเสียแล้วโดนลืมโดนลืม โดนลงน้ำสวยนี่แน่ ย่า โอ้ติดตัวแดงมาดีครับคนดูอื้อ มาดิ จ้า ปิ้ว โดนอันเนี้ย สวย ย่า โอ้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  โอ้ยเฮ้ยนี่มันเหลี่ยมอ่ะคุณดูมันเดินล็อกไปล็อกมานะคุณดูเจอเหลี่ยมมันว่า โอ้ยไอ้นี่เหลี่ยมนะเนี่ย เหลี่ยมจัดๆเลยนะเนี่ยเราเนี่ยแบม นี่เนี่ย สวยอุ้ย เอาว่ะเออแบมโอ้โหเฮ้ยทำไมมันคุมระยะดีจังวะเวลามันเล่นนะคุณดู เออเออ โอ้โห เอาเรื่องจัดคนดูมา ปั๊บนี่ โอ้ บ้าเอ้ย เออ โอ้มันเล่นไอ้นี่มันเล่นระยะดีคนดูมันเล่นแบบจุกจักจุกจักรอ skill reload อะไรเงี้ยครับเล่นเป็นเล่นเป็นถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่ใช้ได้ละเก่งแน่ๆอันนี้ สวยครับ อุ้ยไม่ถึง แบมสวยโบโบเอออื้อหมัดนี้แหละมึงแก้เลยโอ้ป้าโบ ชึกกระยึกเหรอ อ้ากูแตกเลย <laughs> อะไรวะนี่ก็นี่ก็บ่ายแล้วนะเนี่ยทำไมมันยังมีแบบไอ้เจ๊กเก่งๆอยู่วะโอ้อะไรวะเนี่ย ไปไปไปลุยกันต่อลุยกันต่อรอกันตรุย โตรกัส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 โตรชีตริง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 อ้าวเว้ยคิเนมอนมา โอ้มันมีเผ่ามิงเผ่าลูนาเลียปะโถเอ้ยมีแต่โหดเก่งๆนะหลังๆนี่จะมีแต่พวกแบบสายแปลงร่างสายโซออนอะไรที่มันเก่งๆนะครับท่านผู้ชมนะ มาดิ ย่าสวยครับย่า สวยครับชิกกระยึกก่อน สวย โป๊ะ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 คีเนมอนอย่างนั้นเหรอแกน่ะ นี่แน่สวยคีเนมอนเหรออุ้ยอ่าเป็นไงล่ะคำรามก่อนครับเจาะเจาะ โตโต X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  อือ สวยครับคนดูถือว่าถือว่าเอาได้อยู่ จ้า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 สวยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โดนสับอย่างนี้เออท่าทางอย่างนี้ เออนี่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 โอ้โหมันยังโดนอีกเนาะ โอ้โหบ้าเอ้ย คีเนมอนมันสับโหดจังวะคนดู นี่โอ้ บ้าเอ้ยเรียบร้อยเลยเราเออเอ็กซ์เล็กเรา เออ เออโดนซามูไรนอกรีดสับ กบฏซามูไร <laughs> ย่า เออสวย อุ้ย อุ้ยโอ้โห นี่มันติดตัวแดงซะด้วยนะนี่แม่งเล่นเป็นจัดนะเนี่ยคนดู นี่แน่โดนครับอย่างนั้นน่ะ ว้า โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะนี่คนดู มันเล่นใหม่มันเล่นมันเล่นเก่ง นี่เนี่ยครับ เออ มูราซากิสวยครับนี่แน่ สวยโป๊ะปะโป๊ะ โป๊ะหนึ่งสองหมุนครับอย่างนี้เรียบร้อย เออ เฮ้ยอ่ะเออ นี่แน่โป๊ะปะหมุนครับอย่างนี้ เออ สวยเออ แย่เลยเออโป๊ะปะสวยอ๋อแอสเลย ยาฮูพอได้ยื้อพอได้ยื้อ นี่ เอาเลยบอกเลยว่าเจ็บนะครับชมชมช็อตอ่าช็อตเมื่อกี้นี้ แบมแบมเรียบร้อยครับโอ้โหไอ้ท่านี้เนี่ยเจ็บจัดแต่ยามาโตโหดอยู่นะคนดูผมก็ชอบเล่นยามาโตนะแต่ว่า ผมต้องทำคลิปตัวอื่นบ้างนะครับ ปิ้วสวยครับมาดิ เออ อุ้ย สวยทีไปก่อน แหวงสวยครับ เออ นี่แน่สวยครับเออสวยครับช็อตนี้แหละหุ้ย เออเออ สวยปั่นเลยดิปั่นเลยดิสวยเรียบร้อยอย่างงั้นน่ะ เออ โป๊ะปะสวย เออหนึ่งสอง นี่เนี่ยครับสวยโดนเนี่ยอย่างนั้นอ่ะอืมหนึ่งสอง สวย อือ หนึ่งสองสวยหมุนครับเรียบร้อย อือ สวยอย่างนั้นแหละเฮ้เลยโอ้ยเอ้า โอ้กูแตกแทน <laughs> อะไรวะกดช้าไปนะครับอันตีไม่โดนมันนะถ้าอันตีโดนนี่จบแล้วนะ กลายเป็นเราที่สูญเสีย บ้าเอ้ย ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นขนาดนี้นะมา friend bro นี่นะสวย เอออือ ฟับฟับ ฟับฟับฟับเรียบร้อยฮะคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า